เป็นกำลังใจให้กับพ่อพระเอกแม่นางเอกจนจบชั้นฎีกาต่อไปและเรายังเชื่อมั่นว่าพ่อพระเอกแม่นางเอก คือผู้บริสุทธิ์เรามีอุดมการณ์เหมือนเดิมคุณหนึ่งสวัสดีครับผมนะทักสามร้อยคนจะเข้าสู่นิทานเนาะนะครับอ่าแอดมินฝาก เอฟ ซี กดไลค์ด้วยนะครับนะกดไลค์ด้วยนะครับนะ สวัสดีครับคุณนาทีสวัสดีครับผมนะครับอาจินดูหาดใหญ่โอขอบคุณมากครับจากหาดใหญ่อ่ะสามร้อยคนแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าสู่นิทานเลยเนาะพี่คมดาวสวัสดีครับ เดี๋ยวจะเข้านิทานเรื่องแรกเลยนะ ย่าเปาไปตามมาหน่อยนะผมตรวจสอบบัญชีแล้วนะครับ วันนี้ครับจะเป็นการเปิดบัญชีของย่าชีกับพ่อเปาเป็นที่แรกครับทุกท่านนะครับนะเออนะครับนะ อ่ะเข้าสู่นิทานเลยกันนะครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาครับเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานกดเลขสามมารัวๆครับ กดเลขสามเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสทุกตัวในการรับชมรับฟังครับท่านใดเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่สามทั้งไลฟ์สดทั้งไลฟ์แห้งก็ผมไม่ขอรับผิดชอบครับพี่นันทนาสวัสดีครับคุณย่าสวัสดีครับคุณย่าน้องอลิสสวัสดีครับ อ่าเจยอดบอกว่าพี่บุญชูสวัสดีครับดูทุกวันแหละแต่ไม่ค่อยได้สังเกตเหรออ๋อโอเคครับนะ นะครับโอเคนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการยืนยันนะครับ ฟังนะครับใครที่จะไปตรวจสอบบัญชีย่าอาชิกับพ่อเปามาฟังทางนี้ เดี๋ยวจะชี้แจงให้วันนี้กับผมนะครับเลขาธิการเลขาของพ่อเปากับย่าอาชิณดาวอังคารย่าอาชิเป็นตัวละครจากดาวพระเวท พ่อเปานะครับแม่ออฟเป็นตัวละครจากดาวอังคาร นะครับ มึงเอาสมองส่วนไหนคิดที่มึงจะไปร้องเรียนบัญชีพ่อเปากับย่าอาชิ ชิปพายรายวันทุกวันนี้เงินเงินรายได้จาก YouTube สามเดือนเข้าครั้งหนึ่ง ไอ้เวร มึงจะไปร้องเรียนย่าอาชีกับพ่อเปาแม่ออฟ รายได้จาก YouTube สามเดือนเข้าครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ มึงเอาสมองส่วนไหนคิด เดี๋ยวผมจะไล่ไทม์ไลน์พ่อเปาก็ไม่ออกให้นะครับว่าได้เงิน YouTube นะครับจากอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังเลยแต่ละคนแต่ละคนนะครับเริ่มพ่อเปาก่อนนะครับ ชีวิตของพ่อเปาครับเป็นอดีตเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับทำมาหากินนะครับนะ ช่วยมงช่วยเมียหาของมาขายนะครับนะครับหลังจากที่นะครับนะอ่าถูกปลดออกจากผู้ใหญ่บ้านณดาวอังคารในนิทานเรื่องนี้ชีวิตก็ทำตัวเป็นสมถะเป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะครับก็มีหาเช้ากินมื้อหาเช้ากินเย็นหามื้อกินมื้อชีวิตก็ไม่ได้ร่ำรวยรถกระบะก็ยังขับคันเก่าๆอยู่นะครับก็เป็นโตโยต้านะครับตัวสูง สีนะครับสีบอลเงินสีน้ำตาลสีอะไรวะสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ หลังจากนั้นครับชีวิตของพ่อเปาก็ได้นะครับนะมาทำ YouTube นะครับนะแล้วก็ได้อยู่อยู่กับฝั่งพ่อพระเอกแม่นางเอกก็มีรายได้จาก YouTube ก็สามเดือนเข้าครั้งหนึ่ง นะครับทุกวันนี้ยิ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เงินอ่าประมาณสี่เดือน เงินจะเข้าครั้งหนึ่งเพราะว่ายอดไม่ค่อยปัง <laughs> พวกมึงยังจะไปร้องตรวจสอบเขาอีก นะครับ แล้วใครที่มากล่าวหาว่าพ่อเปาเป็นนงเป็นหนี้อะไรนั้นกรุณานำหลักฐานมาด้วยวันนี้ผมนะครับเป็นเลขาของพ่อเปา ก็มาชี้แจงให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้สดับรับชมกัน นะครับส่วนบ้านต่างๆนานาก็มีแม่ เอฟ ซี ซื้อให้บ้านทรงธงบ้านทรงไทย มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมาย นะที่มีบ้านทรงไทยนั้นเพราะว่านะครับผู้ใหญ่ใจดีเป็นคนซื้อให้ ส่วนเรื่องวัวเรื่องควายนั้นนะครับกับผมขอนี้ชี้แจงตามนี้ นะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็ซื้อให้เหมือนกันก็แล้วก็เป็นเงินส่วนตัวของพ่อเปากับแม่อ๊อฟเหมือนกัน การที่มึงจะไปร้องตรวจสอบอดีตผู้ใหญ่บ้านมึงคิดดีแล้วเหรอ รายได้สองคนนี้นะครับพ่อเปากับแม่อ๊อฟเชื่อนะครับว่าไม่เกินล้านสามล้านแปด ถ้าเกินล้านสามล้านแปดต้องเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายเพราะผมฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพ่อเปากับแม่อ๊อฟไม่เกินล้านแปดแน่นอน อันนี้ผมฟันธง นะครับพวกมึงจะไปร้องเรียนข่าวมึงเอาสมองอะไรคิด ฮะ มึงเอาสมองอะไรคิด วันนี้ครับกับผมนะครับเป็นเลขานะครับฝ่ายบัญชีของพ่อเปาแม่ออฟออกมาชี้แจง เขาไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเหมือนอีดำนะครับเขาไม่ได้มีรายได้มหาศาลนะครับ เอฟ ซี ก็ช่วงหลังๆก็เหียบหายกันหมดนะครับนะเขาก็ต้องนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็ต้องหาเช้ากินค่ำ นะครับนะมีลูกสองคนที่ต้องดูแลก็ไม่ได้มีอ่ารวยอะไรมากมาย นะครับก็ชีวิตก็นะครับนะก็มีผู้ใหญ่ดีคือแม่นกสุวรรณภูมินะครับจากดาวดาวพระเวท นะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่อุปถัมภ์ในหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้ทุกท่านนะครับนะก็ชี้แจงแทนแทนพ่อเปากับแม่ออฟการที่มึงจะไปร้องตรวจสอบสรรพากรเขา ไปคิดให้ดีๆ ชิปผายรายได้ YouTube ทุกวันนี้ห้าเดือนเข้าครั้งหนึ่ง
จองง่าย
นะเออส่วนเรื่องพ่อเปาก็ไม่ออฟในทาเรื่องนี้ เบเบ้สวัสดีครับยารัตสวัสดีครับพี่สรวีสรวีสวัสดี อ่าแม่แม่กดไลค์แม่วันนี้มันนะครับพี่กุลธิดาโอ้โหคนดูสี่ร้อยฝ่ากดไลค์หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับรีบขึ้นก่อนเดี๋ยวช่องใหญ่ขึ้น เออเราเราต้องรีบขึ้นก่อนเดี๋ยวช่องใหญ่ขึ้นอีกตายเดี๋ยวไม่มันนะพี่ครับนะ เดี๋ยวคนไปดูช่องใหญ่หมดเราเป็นช่องเล็ก เราเป็นช่องพลเมืองดีช่องเล็กๆนะครับคนดูไม่เยอะนะพี่ครับต้องรีบขึ้นไลค์ก่อนนะครับนะเออใครกดไลค์ผมพรุ่งนี้ผมขอให้ถูกหวยวันที่หนึ่ง จริงๆพรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยใครไม่กดไลค์ผมขอให้ไม่ถูกหวยคำสาบานของผมนี่ศักดิ์สิทธิ์ อืมนะครับนะเออนะครับนะอันนี้ก็เป็นการบัญชีครับเป็นบัญชีอ้วนขอยี่สิบบาทกินข้าวแม่วันนี้เดินทางไปเหนื่อยมากเลยแม่เอ้ยนะครับขับรถลงใต้ทีครับไปทำภารกิจให้กับบักเกิบเรื่องนี้เอาไว้ท้ายๆนะครับพี่กาญจนาสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกคนเลยนะครับคนไหนที่ไม่ได้ทายต้องขออภัยนะ นะครับผมนะครับขอบคุณทุกคนนะครับนะ พี่พัชชาด้วยนะครับพี่เบเบไปด้วยนะครับนะ อ่าอันนี้นะครับนาทีไลฟ์เป็นภาคไทยด้วยนะ นาทีไลฟ์เป็นภาคไทยด้วยนะครับนี่ก็ภาคไทยครับนี่ไม่ใช่ นะครับใครที่จะไปร้องเรียนพ่อเปากับแม่ออฟคิดให้ดีๆนะครับเออบัญชีเขาติดลบ ไอ้เหี้ยบัญชีเขาติดลบ เข้าใจปะ มึงจะไปร้องเรียนพ่อเปากับแม่ออฟเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าเพียงแค่เขามีไฟแค่สองตัวเนี่ยนะมึงจะไปร้องเรียนเขาอีสัตว์เขามีบ้านทรงไทยขึ้นมาข้างบนปวกกินเนี่ยนะมึงจะไปร้องเรียนเขาเขามีรีสอร์ทมึงพูดสวยหรูเลยอียานอียานพูดสวยสวยหรูเลยนะอีแม่นอกไส้บอกว่านี่นะคะ ไปตรวจสอบพ่อเปากับแม่ออฟด้วยนะคะมีรีสอร์ทค่ะไอ้เฮียรีสอร์ทเป็นเพิงปวกกินอยู่สองหลังนะกูไปนอนตั้งแต่กูอยู่มึง <laughs> มึงไปว่าเขามีรีสอร์ทไอ้เวนเขามีรีสอร์ทอยู่สองหลังนั่นน่ะ มึงเห็นมานะ ตั้งแต่สมัยอโยธยาแล้วนะกูขึ้นไปนอนทุกวันแต่ตอนนี้กูขึ้นไปนอนน่าจะผุนะ <laughs> มันเป็นกระต๊อบหลังหนึ่งประมาณกี่พันไม่รู้ไม่แน่ใจหลายพันอยู่เหมือนกันแหละก็มีอยู่สองหลังนะครับเอาไว้รับรอง เอฟ ซี ผมเคยไปนอนหน้าหนาวเคยไปนอนตรงนั้นน่ะนะครับหน้าหนาวเคยไปนอนอยู่ตรงนั้นน่ะนะครับ ก็เป็นกระต๊อบมึงหาว่าเขามีรีสอร์ทอีเวนเอ้ย นะเขามีไฟอยู่สองสามตัว โอ้โหฟอกเงินเลยเหรอ มึงจะไปร้องเรียนเขามึงตรวจสอบบัญชีก่อนบัญชีเขาติดลบ ยางรถยางรถนั่นนะถ้าผู้ใหญ่ใจดีไม่ ไม่เปลี่ยนให้ก็ไม่มีตังค์เปลี่ยนนั่นน่ะ แล้วไปเยี่ยมมึงจะไปตรวจสอบเอาเปล่ากูละเหนื่อยแทน เหนื่อยแทน ฟังให้ดีๆนะ ชีวิตพ่อเปากับแม่ออฟไม่ใช่คนรวยเป็นคนที่สมถะ เป็นคนที่ง่ายๆนะครับเป็นคนหาเช้ากินค่ำไอ้เหี้ยมึงจะไปร้องเรียนเขามึงดูด้วยรีสอร์ทเขาสองหลังอะมึงขึ้นไปยืนมาผุแล้ว ไอ้เหี้ยเขามีไฟอยู่สองสามตัวมึงจะไปร้องเรียน นะครับมึงดูอีดำสินะอีดำเดี๋ยวเจอกัน อ่ะอันนี้พ่อเปานะครับนะชัดเจนผมชี้แจงครับผมเป็นเลขากับพ่อเปาแม่ออฟนะครับ นะพ่อเปาที่เป็นตัวละครจากดาวพระดาวอังคารนะครับนะเออนะครับนะต่อไปครับเป็นคิวของย่า